พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ กำลังพลจิตอาสาพระราชทานและโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์บริบูรณ์ธนวัฒน์ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานหน้าดอยเจดีย์ค่ายเม็งรายมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้น้อมนำแนวทางของโครงการจิตอาสาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดกิจกรรมจิตอาสาขึ้น โดยได้เชิญชวนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาตลอดจนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดีตลอดจนได้ร่วมกันทำความดีบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทยข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีจะยึดมั่นในการปฏิบัติดีรักษาชาติบ้านเมืองและสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนสนองพระมหากรุณาธิคุณสืบไปค่ะ